สีดำโอ้ดำกันหลายคน
เลยวันนี้
ดำไหนดี
น้องปีโป้ค่ะ
ความรักรอบด้านปีโป้ปีโป้
โอ้โห
หมุนมาให้ด้วยเลย
โอ้โห เอาเลือกก็ได้เอาที่พันกด
เด้
พี่พันนี่มือทองนะเนี่ย
ทีมงานยืนยิ้มเลยตอนนี้
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยมาเลย
บัญชีหนังนี้มาแล้ว
หนูรู้ความลับพี่นะ
เฮ้ย ความลับจะได้เปิดเผยในไลฟ์นี้หรือไม่
มาแล้วพี่เขาเขียนอย่าง
รอทีมงานสักครู่นะคะ
คาดหวังเลยอ่ะ
และปีโป้จะต้อง
ทำหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เป็นจริงๆ
อุ๊ยอยากจะเตือนทุกคนทางบ้านว่าถ้าใครอยากแบบอยากกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็หลับปิดตาไปก่อนก็ได้
แต่ครั้งนี้
ลองกินข้าวไม่ลง
ให้พี่ลินาสอน ปีโป้เต้นมิวจิกกี้ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ สู้ๆนะ ต้องนั่งแบบพี่ลีนานะ
อุ้ย ถามตรงๆเลยปีโป้โกโกวากับ
นี่ต้องนั่งท่านี้ก่อน
ไม่ต่างกัน
ไปเลย
นั่งนั่งนั่ง
ท่าเดียวกันเป๊ะ
โอ้
เหมือนกันอย่างกับแก
ทำมือตามพี่นะ
โอ้โห
เอากรู
คนเตรียมแคปเตรียมแคป
แคปเร็วแคปเร็ว
เลยแคปเลยแคป
แคปพี่ลีนาให้หนูด้วยนะคะ
พี่ก้องค่ะซูมปีโป้หน่อยนะ
เขาบอกให้เต้นนี่เราต้องเต้นหรือเปล่า
เร็วจริงๆมีทำท่าเต้นด้วยนะคะเต้น
อ่ะปีโป้ต้องอยู่คนเดียวแล้วนะ
เยอะเลย
เลย
นี้ ต้องเข้าคันไหนคะ
ไปเลยไปเลย
เอ้ยน่ารัก
1 2 3 4 5 6 7 8มองกล้อง
พี่ลีนาบอกให้มองกล้องค่ะ หน้าดำแล้วตอนนี้ ไปไม่ถึง ถอยนิดนึงนะคะถอยนิดนึง
ประมาณนี้
เสียงน่ารักน่ารักนะคะ
มิว
พี่ปอขี้
มิว
เสียงอะไรอ่ะ
มิวจิกกี้ น่ารักพอยังอ่ะ
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนแบบค่อยๆเลื่อนออกมา
สองสาม มิวจิกี้
กินน้ำหน่อยไหม
น่ารักนะ
ได้ได้น่ารัก
น่ารักแล้วปีโป้น่ารักที่สุดแล้วปีโป้
โดนหนัก
เก่งมากหนักโดนหนักแข่งกับโกโกวาเลยตอนเนี้ย
โอเคพี่